พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี จัดแสดงเรือโขนรูปสัตว์ประกอบด้วย เรือเอกชัยเหินหาว ประดับตกแต่งเรือด้วยลายรดน้ำ ลงรักปิดทองรูปเหรา สัตว์ในป่าหิมพานต์ มีลักษณะผสมระหว่างมังกรกับพญานาค หัวเรือเป็นรูปดั้งเชิดสูงขึ้น เรือกระบี่ปราบเมืองมาร โขนเรือสลักรูปขุนกระบี่สีขาว ปิดทองประดับกระจก ลำเรือเขียนลายดอกพุดตานสีทอง เรืออสุราวายุภักษ์เป็นประเภทเรือกระบวน เขียนลายดอกพุดตานสีทอง โขนเรือสลักเป็นรูปยักษ์ แต่งกายด้วยสีม่วง กายเป็นนกสีคราม ปิดทองประดับกระจก และเรือครุฑเหินเห็ด โขนเรือเป็นรูปพญาครุฑยุดนาคสีแดง ปิดทองประดับกระจก ลำเรือเขียนลายดอกพุดตานสีทอง กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย